ชุมชนการท่องเที่ยวกระบี่ต้องห้ามพลาดชุมชนเด่นกลางน้ำกลางเมืองกระบี่ต้องที่นี่เลยค่ะบ้านเกาะกลางตำบลคลองประสงค์เกาะใหญ่กลางแม่น้ำกระบี่แหล่งท่องเที่ยววิถีชุมชนใกล้ตัวเมืองกระบี่ที่ยังคงความสมบูรณ์ของวิถีชีวิตภูมิปัญญาท้องถิ่นกับธรรมชาติบริสุทธิ์ของป่าโกงกางและทิวทัศน์ของแม่น้ำกระบี่ที่สวยงามค่ะ
บ้านเกาะกลางเนี่ยการเดินทางไปเนี่ยต้องนั่งเรือหัวโทงนะครับเพราะฉะนั้นก็จะได้เห็นทัศนียภาพริมฝั่งแม่น้ำจนไปถึงที่ เกาะกลางนะครับแล้วในเกาะกลางเนี่ยก็จะเป็นการแสดงถึงภูมิปัญญาท้องถิ่นหลายๆอย่างก็ถือว่าเป็นเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งของการท่องเที่ยวชุมชนที่ที่น่าสนใจมากครับ
เริ่มต้นทริปพี่โสภาตัวตึงบ้านเกาะกลางก็มารอรับที่ท่าเรือเจ้าฟ้าพาขวัญชมความสวยงามเส้นทางป่าชายเลนเขาขนาบน้ำสัญลักษณ์เมืองกระบี่สวยงามมากๆค่ะ พวกเราแวะถ่ายภาพกันนิดหน่อยเพราะวันนี้ฝนพรำลงมาเล็กน้อยค่ะ จากนั้นเรือค่อยๆขับทะลุอุโมงค์พื้นป่าชายเลนออกมาเจอกับหมู่บ้านสวยงามเหมือนหลุดเข้ามาในเมืองลับแลเลยค่ะมันว้าวมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ ถึงแล้วค่ะ อีกหนึ่งทริปการเดินทางของเรานะคะ เราเดินทางมาที่บ้านเกาะกลางอาณาเขตอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะคะ ขึ้นเรือมาจากท่าเรือเจ้าฟ้านะคะ ชมความสวยงามของเขาขนาบน้ำแล้วก็เข้ามาทางพิเศษนะคะ เป็นอุโมงค์ป่าชายเลนจนมาถึงที่นี่นะคะท่าเรือท่าหิน ก็จะเจอกับความสวยงามของชุมชนที่นี่ไปกันเลยค่ะ
เมื่อถึงบนเกาะกลางแล้วนักท่องเที่ยวสามารถใช้บริการรถสามล้อพ่วงในการท่องเที่ยวบนเกาะได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับเชิญครับ
ขอบคุณค่ะ ที่ชุมชนบ้านเกาะกลางนะคะ เมื่อเรามาท่องเที่ยวที่นี่แล้วเราพักที่โฮมสเตย์นะคะ เราสามารถที่จะมีรถสามล้อให้บริการภายในชุมชนนะคะ ไปทัวร์ชุมชนกันค่ะ ดูวิถีชีวิตโอท็อปและอาชีพไปเลยค่ะ
เที่ยวรอบเกาะประมาณ สอง ชั่วโมง ได้ทำกิจกรรมที่นักท่องเที่ยวเลือกได้ตามความสนใจเลยค่ะ แต่จุดไฮไลท์ก็คือข้าวสังหยด เพราะชาวบ้านยืนยันว่าละอองน้ำเค็มจากทะเลกับสายฝนที่ผสมกันทำให้ข้าวที่นี่นั้นเหนียวนุ่มอร่อยไม่เหมือนใครค่ะ กาโสภาพาตลอนชมภูมิปัญญาของชาวบ้านที่เกิดขึ้นในชุมชนตลอดทั้งวันค่ะ เพราะเมื่อมีการท่องเที่ยวเข้ามาเกิดการต่อยอดพัฒนาองค์ความรู้และสินค้า ทำให้มีผลิตภัณฑ์หลากหลายทั้งกลุ่มการทำผ้าปาเต๊ะ กลุ่มการต่อเรือหัวโทงจำลอง ผลิตภัณฑ์จากกะลามะพร้าว รวมทั้งกลุ่มเลี้ยงชนโรงค่ะ
เป็นการแสดงถึงภูมิปัญญาท้องถิ่นหลายๆอย่าง เช่นการทำผ้าปาเต๊ะวิธีการ ถอดลายต่างๆ การลงสีระบาย การทำเรือหัวโทง ทางนักท่องเที่ยวก็สามารถที่จะจับจ่ายใช้สอยซื้อเป็นสินค้าที่ระลึกในการนำไปฝากเป็นของขวัญของฝากได้นะครับ
นักท่องเที่ยวสามารถมาแบบ one day trip หรือจะค้างคืนก็ได้ เพราะที่นี่มีโฮมสเตย์ที่คนในพื้นที่เปิดเพื่อรองรับนักท่องเที่ยว ใครมาพักก็จะได้รับการต้อนรับด้วย welcome drink เซตน่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ การท่องเที่ยวบ้านเกาะกลาง Wonderful of กระบี่ มาเที่ยวได้ทุกวัน เพราะกิจกรรมท่องเที่ยวมีหลากหลาย ทั้งแนวสปอร์ต เอาใจกลุ่มคนรักการเล่นวอลเลย์บอลชายหาด หรือจะเลือกปั่นจักรยานออกกำลังกาย วิ่งสูดอากาศบริสุทธิ์ในชุมชนก็ได้หรือจะวิ่งออกกำลังกายหน้าหาด ดูวิถีชีวิตประมงพื้นบ้านก็ดีค่ะ มาลองใช้ชีวิตติดเกาะที่บ้านเกาะกลางสักวันแล้วคุณจะหลงรัก ชุมชนท่องเที่ยวบ้านเกาะกลางจังหวัดกระบี่ค่ะ